สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์ เกษมสาร โค้ชและที่ปรึกษาในการแบ่งปันเทคนิค และวิธีการเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายให้กับบุคคลทั่วไปครับ ในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ไหม เราจะประสบความสำเร็จได้มากแค่ไหน หรือเราจะสามารถทำเงินได้ในธุรกิจนี้ได้มากหรือน้อย สิ่งนั้นคือสินทรัพย์ครับ สินทรัพย์ในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ไม่ใช่ตึก ไม่ใช่ออฟฟิศ ไม่ใช่ผู้แนะนำ ไม่ใช่ upline ไม่ใช่สินค้า หากแต่เป็นองค์กรเครือข่ายผู้บริโภค หรือคนที่อยู่ภายใต้สายงานของเรา ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่า downline ก็แล้วกันนะครับทำไม downline ถึงกลายเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญในธุรกิจเครือข่าย นั่นก็เพราะว่ารายได้จำนวนมหาศาลจากธุรกิจนี้ มันมาจากการบริโภคสินค้าของพวกเขา นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องหา downline ทำไมเราต้องหาสมาชิก และทำไมเราต้องสร้างเครือข่าย แต่อย่าสับสนกับแชร์ลูกโซ่นะครับ เพราะมันคนละอย่างกัน แชร์ลูกโซ่นะครับเขาต้องการที่จะระดมทุน แต่ธุรกิจเครือข่ายเขาต้องการที่จะกระจายสินค้าผ่านผู้บริโภคโดยตรง แล้วก็จ่ายค่าตอบแทนให้กับคนที่เป็นเจ้าของเครือข่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอามารวมกันครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในธุรกิจเครือข่าย รู้แล้วว่าทำไมหลังจากที่เราสมัครเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายแล้ว เราต้องหา downline เราต้องหาสมาชิก เราต้องสร้างเครือข่ายนะครับ แต่การหา downline เพียงอย่างเดียว ก็ไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจนี้นะครับ ต่อให้เราจะหา downline หรือสมัครคนได้มาก แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจนะครับทำแล้วเขาไม่เกิดผลลัพธ์ ไม่มีรายได้ สุดท้ายเขาก็จะเลิกทำธุรกิจไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรเรียนรู้นอกจากวิธีการในการแนะนำวิธีการในการหา downline วิธีการในการสมัครคนให้ได้เยอะๆแล้ว เราจะต้องเรียนรู้ที่จะดูแลและรักษา downline ของเราไว้ให้ได้ เพราะพวกเขาคือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในธุรกิจของเรา สวัสดีครับ